การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานก็หมายถึงการ หาจังหวะเข้าซื้อหุ้นเข้าเทรดหุ้น ใน ช่วงที่ หุ้นต่ำกว่ามูลค่า โดยเน้นส่วนต่างแห่งความปลอดภัยหรือเรียกว่า Margin of Safety ก็คือราคาหุ้นต่ำกว่าราคาพื้นฐานหรือราคาธุรกิจของหุ้นมากแบบสุดๆ เรียกว่าต่ำมาก ต่ำกว่าราคาจริงมาก การที่จะเข้าซื้อหรือเข้าเทรดได้ณราคาที่ต่ำกว่ามูลค่า ของหุ้นนั้น เทรดเดอร์ต้องมีความรู้และมีความสามารถในการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานหุ้นได้เป็นอย่างดี จึงจะสามารถรู้ว่าหุ้นที่เราเข้าเทรดนั้นมีราคาต่ำกว่าพื้นฐาน
ส่วนมากเทรดเดอร์กลุ่มนี้ก็จะซื้อและถือยาว
ราคาต่ำกว่าพื้นฐานมากหรือต่ำกว่าพื้นฐานสุดๆเข้าซื้อ และก็ถือยาวไปขายที่ราคาเท่ากับพื้นฐานหรือสูงกว่าพื้นฐาน
เทรดเดอร์กลุ่มนี้ก็จะวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเองไม่ได้ไปเอาบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ตามสื่อ หรือตามโบรกต่างๆมาใช้